สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลไทยลีกกันดีกว่า วันนี้เป็นเกมนัดที่ 26 ประจำวันพุธที่ 10 มีนาคมนะฮะ เตะกันอยู่ 4 คู่ เริ่มกันที่เชียงรายยูไนเต็ดวันนี้เปิดบ้านเอาชนะโปลิศเทโรไป 2-0 ครับ เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากบิลโรซิมายิงจุดโทษเข้าไปนาทีที่ 4 แล้วก็อัครวินสวัสดียิงประตูที่ 2 นาทีที่ 88 แบงค็อกยูไนเต็ดวันนี้โหดมากครับ ถล่มตราดไป 5-0 เจ้าบ้านได้ 5 ประตูจากอานนท์อมรเลิศศักดิ์นาทีที่ 12 เอเวอร์ตันนาทีที่ 31 แฮเบอร์ตี้ยิงอีก 2 ลูกนาทีที่ 51 แล้วก็ 79 ก่อนจะปิดท้ายด้วยทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรนาทีที่ 86 นั่นเอง บุรีรัมย์วันนี้ก็เปิดบ้านเอาชนะสุโขทัยไป 3-0 เจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากจักรพันธ์แก้วพรมนาทีที่ 29 สุพนัทเหมือนตานาทีที่ 77 แล้วก็จักริดลาภตระกูลยิงปิดท้ายนาทีที่ 90+3 ฮะ แล้วก็สุพรรณครับวันนี้เปิดบ้านแพ้กับการท่าเรือไป 0-2 ทีมเยือนได้ 2 ประตูชัยจากทางยานิกโบลี่นาทีที่ 45+1 แล้วก็เนลสันโบนิล่านาทีที่ 71 นั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้อันดับ 2 แล้วก็ 3 เป็นบุรีรัมย์กับการท่าเรือครับแต้มเท่ากันที่ 51 คะแนน อันดับ 4 แล้วก็ 5 เป็นแบงค็อกกับเชียงรายมีทีมละ 42 อันดับ 6 และก็ 7 เป็นเมืองทองกับสมุทรปราการมี 41 ส่วนราชบุรีอยู่อันดับ 8 มีอยู่ 38 คะแนน เดี๋ยวข้ามไปดูที่โซนท้ายตารางครับ อันดับ 13 ฮะ สุโขทัยตอนนี้มี 24 คะแนน ก็ยังตุ้มๆต่อมๆครับ ห่างจากโซนตกชั้นแค่ 1 คะแนนเท่านั้นเอง อันดับ 14 ในโซนอันตรายครับ สุพรรณมี 23 คะแนน อันดับ 15 ตราดมี 16 นะ ก็ต้องบอกว่าโอกาสตกชั้นมากกว่า 80% แล้ว แล้วก็อันดับสุดท้ายเป็นระยองที่ตกชั้นไปแล้ว แล้วก็เก็บไป 11 คะแนน ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นบาลอสทาเดลี่ที่ยิงไป 20 ประตู และเดี๋ยวโปรแกรมวันพฤหัสที่ 11 มีนาคมมีอีก 2 คู่นะฮะ ชลบุรีเจอ BG แล้วก็สมุทรปราการจะพบกับราชบุรี แล้วก็ส่งท้ายกันด้วยโปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ 27 นะฮะ วันเสาร์ที่ 13 มีนาคมมี 4 คู่ เมืองทองเจอเชียงราย ตราดเจอประจวบ โปลิศเทโรพบแบงค็อก แล้วก็สุโขทัยจะเจอกับระยอง FC วันอาทิตย์ที่ 14 มีนาคมมีสมุทรปราการเจอบุรีรัมย์ ราชบุรีเปิดบ้านเจอสุพรรณ การท่าเรือพบชลบุรี แล้วก็ BG เจอกับโคราชนั่นเอง